ก่อนจะรับฟังอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบันทึกข้ามภพเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ และเรื่องราวสนุกๆจากทางเรา
ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีแก๊งเด็กเกเรของวายุ พวกเขาเป็นที่รู้จักในฐานะตัวปัญหาใหญ่ประจำหมู่บ้าน พวกเขาชอบขโมยของในตลาด หาเรื่องคนแก่ และบุกบ้านชาวบ้านเพื่อเอาทรัพย์สินเล็กๆน้อยๆไปขาย ผู้คนในหมู่บ้านต่างเบื่อหน่าย และไม่อยากเจอหน้ากับพวกแก๊งนี้ ในช่วงเวลานั้น ทั้งสามคนกำลังเผชิญกับปัญหาใหญ่ เมื่อเงินที่พวกเขาได้จากการก่อเหตุครั้งก่อนๆเริ่มหมดลง พ่อแม่ของพวกเขาไม่ให้เงินใช้อีกต่อไป หลายครั้งที่วายุพยายามข่มขู่แม่ของตัวเอง เพื่อเอาเงินมาซื้อเหล้าดื่มกับเพื่อน แต่แม่ก็ไม่ให้ และวายุก็ทำร้ายแม่อยู่เสมอ เย็นวันศุกร์ วายุกับพรรคพวกกำลังนั่งกินเหล้าอยู่ที่กระท่อมไม้เก่าๆ ซึ่งเป็นที่ประจำท้ายหมู่บ้าน พลเริ่มบ่นเรื่องที่ไม่มีเงินซื้อเหล้า ขณะที่กล้ากำลังสูบบุหรี่แก้หิว วายุที่นั่งฟังอยู่นานตะโกนขึ้นว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีวิธีหาเงินแล้ว พวกมึงคอยดู วิธีอะไรของมึงวะ พลถามพร้อมกับยักคิ้ว แต่ในใจลึกๆก็กลัววายุจะสร้างเรื่องอีก วายุยิ้มมุมปาก ก่อนจะเล่าข่าวลือที่ได้ยินมาจากชาวบ้าน พวกมึงได้ข่าวมีเฮียสมชายไหม ที่โดนรถชนเมื่อวาน กูได้ยินว่าเฮียแกใส่เงินในโลงไปหลายบาทเลยนะ กูลองถามไอ้ดำที่เฝ้าวัด มันบอกว่า ญาติพี่น้องเอาเงินมาใส่ให้เยอะ ทั้งเหรียญทั้งแบงค์เลย เงินในโลงหรือวะ กล้าถามด้วยน้ำเสียงตกใจ เอาน่าไม่มีใครรู้หรอก วายุตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจ เงินพวกนี้เขาใส่ไว้ให้วิญญาณไปปรโลก คนตายก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี เราไปเอามาไว้ใช้เถอะ เดี๋ยวกูจัดการเอง ตามความเชื่อของคนโบราณ เงินปากผีจะถูกใส่ในปากของผู้เสียชีวิต เพื่อใช้เป็นค่าโดยสารข้ามแม่น้ำ หรือทางผ่านไปยังโลกหลังความตาย แต่ในทางธรรมนั้น กุศโลบายของพระเกี่ยวกับเงินปากผี เป็นแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับการใช้ความเชื่อในเรื่องเงินปากผี เพื่อสอนธรรมะ และสร้างจิตสำนึกทางศีลธรรมให้กับผู้คนในสังคม โดยพระสงฆ์ท่านอาจจะใช้เรื่องเล่าเกี่ยวกับเงินปากผี มาเป็นเครื่องมือในการเตือนใจ หรือสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมและธรรมะต่างๆในชีวิตประจำวัน สอนเรื่องความไม่เที่ยงของชีวิต พระท่านใช้เรื่องเงินปากผีเพื่อเตือนใจว่า ทรัพย์สินเงินทองนั้น ไม่สามารถนำไปได้หลังความตาย และเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวในชีวิต การให้ความสำคัญกับความดีและจริยธรรม จะมีคุณค่ามากกว่าการแสวงหาทรัพย์สินทางโลก การเตือนสติในเรื่องความโลภ เงินปากผีมักถูกมองว่าเป็นเงินต้องห้าม เพราะเชื่อว่ามีวิญญาณติดตามหรือมีพลังอาถรรพ์ พระท่านอาจใช้เรื่องนี้เตือนให้คนเห็นว่า ความโลภ และความอยากได้สิ่งที่ไม่ใช่ของตน เป็นต้นเหตุของความทุกข์ และควรปล่อยวางความยึดติดในทรัพย์สิน วายุยกมือขึ้นห้ามไม่ให้เพื่อนพูดต่อ เงียบเงียบสิวะ เดี๋ยวคนแถวนี้ได้ยินกันหมด คืนนี้ตอนดึก กูจะพาพวกมึงไปเก็บเงินเอง ศาลามันล็อกก็จริง แต่กูมีวิธี ในขณะที่พวกเขากำลังวางแผนกันอยู่นั้น ก็มีลมเย็นวูบหนึ่ง พัดผ่านมาทางกระท่อมที่พวกเขานั่งกินเหล้ากันอยู่ เสียงสุนัขในหมู่บ้านเห่ากันโชกในความมืด กล้าหันไปมองรอบๆด้วยความรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีคนกำลังจ้องมอง พล เตยล้อกล้าว่า ไอ้กล้าเอ๋ย อย่าบอกนะว่าแค่นี้มึงก็กลัวแล้ว วายุหัวเราะพร้อมตบบ่ากล้า ถ้ากลัวมาก มึงก็ไปรออยู่บ้านไปไอ้ลูกหมา กูกับไอ้พลจะแบ่งเงินกันเองสองคน กล้าทำหน้าไม่พอใจ แม้เขาจะไม่อยากทำ แต่ด้วยแรงกดดันจากเพื่อน กล้าจึงพยักหน้าตกลงในที่สุด ก่อนที่ทั้งสามจะแยกย้ายกลับบ้านในคืนนั้น พร้อมกับนัดหมายเวลาในตอนดึก ในคืนนั้นระหว่างที่ทุกคนแยกย้าย ท้องฟ้าก็มีสีดำสนิท ลมพัดแรงจนกิ่งไม้เสียดสีกัน ดังเหมือนเสียงของคนกำลังบ่นอะไรสักอย่าง แต่จับใจความไม่ได้ ความมืดมิดและเงียบสงัดของหมู่บ้าน แต่ก็ไม่ได้ทำให้พวกเขาหวั่นเกรงเลย ในหัวของวายุ มีเพียงภาพของเงินหลายบาท ที่กำลังจะตกเป็นของพวกเขาทั้งสาม เมื่อถึงเวลาตีสองเวลาที่พวกเขาได้นัดหมายกันไว้ หมู่บ้านเงียบสงัดผู้คนหลับไหลกันหมดแล้ว มีเพียงเสียงจิ้งหรีดและลมหนาว ที่พัดเสียดสีกิ่งไม้ วายุ พล และกล้า ทั้งสามคนสวมใส่เสื้อผ้าสีดำมิดชิด เตรียมอุปกรณ์เล็กน้อย ทั้งไฟฉาย เหล็กแฉลง และถุงผ้าใบเก่าๆ พวกเขาเดินลัดเลาะไปยังวัด ซึ่งตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้าน ด้านหน้าวัดมีโคมไฟสลัวส่องแสงเล็กน้อย วายุชี้นิ้วไปยังศาลาเก็บศพ ซึ่งตั้งตระหง่านอยู่กลางลานวัด มีเพียงเงาจากต้นไม้ใหญ่ที่โอบล้อม วายุชี้ไปยังศาลาเก็บศพที่เป็นเป้าหมายของพวกเขา และเดินไปที่ศาลานั้นทันที ส่วนพล เดินตามไปโดยไม่มีความลังเล แต่กล้ากลับหยุดยืนอยู่ที่หน้าประตูวัด เขามองขึ้นไปที่ยอดศาลา เห็นเงาสีดำของแมวตัวหนึ่งนั่งจ้องมาที่เขา ดวงตาของมันเรืองแสงเหมือนเปลวไฟ กล้าขนลุกและกระซิบถามวายุกับพล ว่าเห็นแมวนั่นเหมือนกันไหม พลหัวเราะเบาๆ พร้อมตบไหล่กล้าและบอกว่า ข้าไม่เห็นอะไรทั้งนั้น เอ็งมันขี้กลัวเกินไปแล้ว วายุหันมาจ้องกล้าและพูดเย้ย ถ้ามึงกลัวมากก็กลับไปนอนที่บ้านไป อย่ามาทำให้เสียเวลาพวกกู คำพูดนี้บีบคั้นกล้าจนเขาต้องฝืนใจเดินตามเข้าไป ศาลาเก็บศพเป็นอาคารไม้เก่าๆที่ดูเหมือนจะร้าง แต่กลับมีกลิ่นอายที่น่าขนลุกอย่างบอกไม่ถูก ฝาประตูหน้าถูกปิดด้วยแม่กุญแจตัวใหญ่ วายุชี้ให้พวกเขาปีนขึ้นทางฝ้าเพดาน ซึ่งมีรอยแตกขนาดใหญ่พอให้คนลอดเข้าไปได้ ทั้งสามคนปีนขึ้นไปเงียบๆ ฝ้าเพดานที่เก่าคร่ำคร่าลั่นเอียดอาดจนเหมือนจะหัก พลหยิบไฟฉายขึ้นมาส่องลงไปในศาลา เผยให้เห็นโลงศพที่วางอยู่กลางศาลา ใกล้โลงมีดอกไม้ธูปเทียนที่ญาติญาติได้วางไว้ตั้งแต่วันแรก วายุสั่งให้ทุกคนรีบลงไป พลางชี้ไปที่พื้นด้านล่าง เขาลงไปเป็นคนแรก พลและกล้าตามลงมาอย่างระมัดระวัง เมื่อมาถึงโลง วายุรีบใช้ชะแลงงัดฝาโลงออก เสียงไม้ที่ตอกฝาโลงถูกดึงออกช้าๆ กลิ่นเหม็นอับและกลิ่นเน่า เหม็นโชยออกมาจนกล้าต้องยกมือปิดจมูก อย่าชักช้า รีบเร็วเข้า วายุพูดพร้อมดึงผ้าคลุมออก เผยให้เห็นร่างหญิงสาวท้องแก่ ที่นอนนิ่งในโลง สวมชุดขาวสะอาด ใบหน้าของเธอซีดเซียว มีรอยแผลเล็กน้อยที่ใบหน้า ข้างลำตัวของศพมีเงินสดจำนวนมาก ทั้งธนบัตรและเหรียญ เมื่อเห็นดังนั้น วายุดวงตาลุกวาว ตื่นเต้น และสั่งให้เพื่อนรีบเก็บเอาเงินนั้น พลหยิบถุงผ้าออกมาและเริ่มเก็บธนบัตร กล้าตามเก็บเหรียญที่วางกระจัดกระจาย แต่ทุกครั้งที่พวกเขาเหลือบมองศพ ก็รู้สึกเหมือนว่าดวงตาของศพกำลังจ้องมาที่พวกเขา อย่ามัวแต่กลัว รีบๆทำ วายุเร่งเพื่อน เมื่อเงินทั้งหมดถูกเก็บจนหมด วายุเหลือบไปเห็นแบงค์พันและเหรียญที่ยัดไว้ในปากของศพ เขาหยุดและมองมันด้วยความโลภ เฮ้ย นั่นแบงค์พันพวกมึงเห็นไหม พลชะโงกดูและพยักหน้าตอบ เยอะด้วยนะนั่น เอาเลยสิวะ วายุหันมาทางกล้า และสั่งให้กล้าไปหยิบเงินออกมา กล้าส่ายหน้าและถอยหลังและไม่ยอมทำ วายุโมโหมาก ไอ้ขี้ขลาดเตย หลบไป วายุใช้ชะแลงงัดปากของศพออก เสียงกระดูกกรามลั่นดังเคราะห์ เมื่อปากของศพอ้าออก มึงรีบหยิบออกมาให้กล้า วายุออกคำสั่งอีกครั้ง กล้าด้วยความกลัวจับใจ จึงยอมลงมือเข้าไปในปากของศพ ขณะที่นิ้วแตะโดนเงินในปาก ก็มีแมวดำตัวใหญ่กระโดดลงมาจากหลังคา มันนั่งบนโลงศพและส่งเสียงร้องดังแหลม ดวงตาของมันส่งแสงแดงวาบในความมืด วายุที่ถือชะแลงอยู่ทำมันหล่นลงพื้น เสียงกระแทกดังสะท้อนทั่วศาลา และปากของศพกลับงับนิ้วมือกล้าไว้แน่น เสียงร้องของกล้าดังลั่นไปทั่วศาลา วายุและพลตกใจจนทำอะไรไม่ถูก พลร้องตะโกนลั่น ทั้งวายุและพลพากันวิ่งหนีออกไป ทิ้งกล้าไว้เบื้องหลังเพียงคนเดียว มือของกล้ายังคงถูกปากของศพนับไว้แน่น เสียงแมวดำยังคงร้องต่อเนื่อง และในความเงียบนั้น กล้าได้ยินเสียงกระซิบเบาๆในศาลา มันเหมือนเสียงผู้หญิงกำลังร้องไห้เบาๆ ขณะนั้นเอง ลุงสัปเหร่อที่นอนเฝ้าศพอยู่นอกศาลา แกได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย จึงรีบวิ่งมาที่ศาลา เมื่อเขาเปิดประตูเข้ามา เขาเห็นกล้ากำลังยืนตัวสั่นอยู่ข้างโลงศพ พร้อมนิ้วมือที่เปื้อนเลือด ลุงรีบเข้ามาช่วยดึงมือของกล้าออกจากปากศพ ก่อนจะตบหัวกล้าอย่างแรง ไอ้เด็กบ้า นี่เอ็งทำอะไรลงไป กล้ายืนร้องไห้ สะอึกสะอื้น แล้วลุงก็ทั้งด่าทั้งตบหัวกล้าสารพัด พร้อมสอนว่าอย่าทำเรื่องแบบนี้อีก ไม่งั้นจะแจ้งตำรวจมาจับ ครั้งนี้กูจะให้อภัยมึง แล้วลุงสัปเหร่อก็มัดตัวกล้าไว้ใต้ถุนเมรุ เพื่อทำโทษเขาให้เข็ด ภายใต้ถุนเมรุที่มืดมิดและวังเวง เต็มไปด้วยซากเถ้าถ่านเก่าๆจากการเผาศพ เสาไม้แต่ละต้นขึ้นราและมีแมงมุมชักใยตามมุมต่างๆ บรรยากาศหนาวเย็นและอับชื้น กล้าที่ถูกลุงสัปเหร่อมัดมือไว้กับเสา นั่งตัวสั่น ร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วยความกลัว เอ็งมันเด็กเวร ทำไมถึงกล้าทำเรื่องแบบนี้วะ ไอ้พวกเพื่อนเอ็งก็วิ่งหนีไปหมด แล้วทิ้งเอ็งไว้คนเดียว ลุงสัปเหร่อด่าทอเสียงดัง ก่อนจะตบหัวกล้าอีกหลายครั้ง รู้ไหมว่าสิ่งที่เอ็งทำ มันผิดทั้งกฎหมาย และกฎผี เดี๋ยวจะได้รู้สึกว่าผลกรรมมันเป็นยังไง หลังจากด่าทอจนพอใจ ลุงเดินกลับไปนอนที่ศาลา ทิ้งกล้าให้อยู่คนเดียวใต้ถุนเมรุ เมื่อลุงเดินพ้นไป บรรยากาศรอบตัวก็เงียบสนิท จนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง กล้ารู้สึกเหมือนมีบางอย่างจ้องมองอยู่ในความมืด กล้านั่งพิงเสา ร้องไห้เบาๆพลางคิดถึงสิ่งที่เขาทำลงไป เขาพยายามกล่อมตัวเองให้หลับ แต่ไม่อาจหลุดพ้นจากเสียงแปลกๆที่ดังมาจากทุกทิศทาง เสียงแรกคือเสียงฝีเท้าหนักๆที่เหมือนเดินวนอยู่รอบตัวเขา เสียงดัง ตึก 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 ราวกับมีใครบางคนเดินลากเท้าไปมา กล้าตะโกนถาม แต่ไม่มีใครตอบ สักพักหนึ่งมีเสียงกระซิบเบาๆแว่วเข้ามาในหูจนกล้ารู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นเฉียบ มันเป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆ เสียงนั้นดังชัดเจนมาก จนกล้ากรีดร้อง เขาดิ้นไปมา แต่เชือกที่มัดเขาไว้แน่นเกินไป ขณะที่เขาพยายามขยับตัว เงาสีดำบางอย่างก็เคลื่อนตัวอยู่มุมห้อง มันไม่ได้เป็นเพียงแค่เงา แต่มีรูปร่างคล้ายผู้หญิง ใส่ชุดขาวเปื้อนเลือด กล้าปิดตาและพร่ำพูด ผมขอโทษ อย่าทำอะไรผมเลย เสียงร้องเบาๆของแมวดังขึ้นจากหลังคาเมรุ แมวดำตัวเดิมปรากฏตัวอีกครั้ง มันเดินเข้ามาใกล้ๆอย่างช้าๆ ดวงตาของมันยังคงเรืองแสงสีแดงในความมืด แมวมองกล้าอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนกระโดดขึ้นไปบนหัวเสาไม้ มันนั่งลงพร้อมกับส่งเสียงครางในลำคอเบาๆแต่เสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงหัวเราะ ทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงเหมือนใครเคาะอะไรสักอย่าง ที่อยู่ด้านบนเมรุดังขึ้น เสียงนั้นดังต่อเนื่องเรื่อยๆกล้าตะโกนร้องเรียกลุงสัปเหร่อ แต่ไม่มีเสียงใครตอบกลับ เมื่อเสียงเคาะนั้นหยุด กล้าคิดว่าทุกอย่างคงจบลงแล้ว แต่ทันใดนั้นเอง กล้ารู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นๆที่ต้นคอ กล้าหันกลับไปมอง เขาเห็นหญิงสาวในชุดขาว ยืนอยู่ห่างจากเขาไม่กี่ก้าว ร่างกายของเธอบิดเบี้ยวเสียรูป ใบหน้าซีดเซียวและเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ ดวงตาของเธอ ดวงโบ เหมือนกำลังจ้องตรงมาที่กล้า ปากของเธออ้าออกเหมือนกำลังพูดอะไรบางอย่าง แต่กลับมีเลือดไหลออกมาแทน กล้าดิ้นรนจนเชือกที่มัดมือไว้ขาดออก แต่เมื่อเขาลุกขึ้นเพื่อวิ่งหนี หญิงสาวก็ก้าวเข้ามาใกล้ทุกครั้งที่เขาก้าวถอยหลัง เมื่อกล้าถอยจนติดผนังใต้ถุนเมรุ หญิงสาวคนนั้นหยุดนิ่ง แล้วค่อยๆเอื้อมมือที่เปื้อนเลือด มาสัมผัสใบหน้าของกล้า กล้าตะโกนด้วยความหวาดกลัว จนสลบไปในที่สุด ลุงสัปเหร่อกลับมาในตอนเช้า พบว่ากล้านอนหมดสติอยู่ใต้ถุนเมรุ เมื่อปลุกขึ้นมาได้ กล้าหน้าซีด จนเหมือนวิญญาณออกจากร่าง เขาเล่าถึงสิ่งที่เจอเมื่อคืน ลุงสัปเหร่อส่ายหน้าและพูดว่า สิ่งที่เอ็งเจอ มันเป็นผลจากสิ่งที่เอ็งทำ จำไว้ เงินปากผีมันไม่ใช่ของที่ใครควรไปยุ่ง หลังจากคืนสยองใต้ถุนเมรุ ลุงสัปเหร่อปล่อยตัวกล้าไปในเช้าวันถัดมา พร้อมกำชับว่าอย่าได้ทำเรื่องชั่วแบบนี้อีก วายุและพลยังคงไม่ใส่ใจคำเตือนของลุงสัปเหร่อ หรืออาการแปลกๆของกล้า พวกเขาแบ่งเงินที่ขโมยมาได้ และนำไปซื้อเหล้าดื่มฉลองเหมือนทุกครั้ง ที่ร้านเหล้าประจำในหมู่บ้าน วายุ หัวหน้าแก๊งเริ่มฝันร้าย ในคืนแรกหลังการขโมยเงิน เขาฝันว่า เขาเดินอยู่ในความมืดของศาลาเก็บศพ กลิ่นเน่าเหม็นคลุ้งไปทั่ว เสียงร้องไห้ของหญิงสาวดังสะท้อนในอากาศ เขาหันกลับไปมอง และพบว่าศพของหญิงสาวท้องแก่คนนั้น กำลังยืนอยู่ตรงหน้าในความมืด ปากของเธอยังมีรอยเลือดซึม เธอเอื้อมมือมาหาเขา และพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ ฉันขอเงินคืนได้ไหม วายุสะดุ้งตื่นในสภาพเหงื่อท่วมตัว หายใจรัวด้วยความกลัว แม้จะรู้ว่าเป็นเพียงฝัน แต่เขากลับรู้สึกเหมือนมีกลิ่นเน่าเหม็นติดอยู่ในห้องจริงๆ อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อวายุกลับมาถึงบ้าน หลังจากดื่มเหล้าจนเมา เขาล้มตัวลงนอนและเผลอหลับไป แต่กลางดึกเขาตื่นขึ้นมาด้วยเสียงเคาะประตูเบาๆ วายุขมวดคิ้วด้วยความสงสัย บ้านของเขาไม่มีใครอยู่ด้วยในคืนนั้น เขาค่อยๆลุกขึ้นเดินไปที่ประตู เสียงเคาะยังคงดังต่อเนื่อง เมื่อเปิดประตูออก วายุพบหญิงสาวท้องแก่ในชุดขาวยืนอยู่ตรงหน้า กำลังจ้องมาที่เขา ปากของเธออ้าออกฉีกจนถึงใบหู เธอพูดช้าๆว่า ฉันขอเงินของฉันคืนได้ไหม เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ วายุพยายามปิดประตู แต่ประตูไม่ขยับ หญิงสาวยื่นมือมาจับที่คอของวายุ แล้วบีบจนแน่น จนวายุหายใจไม่ออก เขาร้องด้วยความหวาดกลัว จนขาดใจในคืนนั้น รุ่งเช้า ชาวบ้านพบศพวายุนอนตายในบ้าน ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยว เหมือนคนที่ตายด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ข่าวการตายของวายุแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ส่วนพลที่ยังไม่เชื่อเรื่องอาถรรพ์นี้ก็เริ่มหวาดระแวง แต่เขายังคงดื่มเหล้าและใช้เงินจากการขโมยอย่างไม่สำนึกผิด ส่วนกล้าเริ่มเห็นภาพหลอนมากขึ้นเรื่อยๆ เขามักเห็นหญิงสาวในชุดขาว ยืนอยู่ในเงามืดของทุกสถานที่ที่เขาขี่รถผ่าน ในคืนหนึ่ง พลขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านหลังจากดื่มเหล้า เขารู้สึกเหมือนมีคนซ้อนท้ายมาด้วย น้ำหนักของรถหนักเพิ่มขึ้น และเขารู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นเฉียดที่ต้นคอ เขาหันกลับไปมอง และสิ่งที่เห็นคือ หญิงสาวในชุดขาวกำลังนั่งซ้อนท้ายเขา จ้องมาที่พลอย่างอาฆาต พลตะโกนลั่นด้วยความตกใจ มือที่จับแฮนด์สั่นไหวจนรถเสียหลัก ชนเข้ากับต้นไม้ใหญ่ข้างถนนเสียงดังสนั่น ศีรษะถูกกระแทกจนเสียชีวิตทันที กล้า คือคนสุดท้ายในแก๊งที่ยังรอดชีวิต แต่เขากลายเป็นคนสติไม่ดี เดินพูดคนเดียวในหมู่บ้าน กล้าพึมพำถึงเรื่องหญิงสาวในชุดขาว ที่ตามหลอกหลอนเขาตลอดเวลา เขาไม่กล้ากลับไปที่ร้านเหล้าที่พวกเขาเคยซื้อเหล้าเลย เพราะทุกครั้งที่กล้าเดินผ่านร้านค้า เขามักเห็นหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่หน้าร้าน มักจะพูดคำเดิมซ้ำไปซ้ำมาว่า ขอเงินฉันคืนได้ไหม กาลเวลาผ่านไป หนึ่งปีต่อมา วันนั้นเวลาประมาณหกโมงเย็น ร้านเหล้าที่เคยขายเหล้าให้กับแก๊งของวายุ ถูกชนด้วยรถบรรทุก สิบแปด ล้อที่เสียหลัก คนขับเล่าว่าก่อนเกิดอุบัติเหตุ เขาเห็นหญิงสาวท้องแก่กำลังจะข้ามถนน และมองมาที่เขาด้วยสายตาที่แปลกประหลาด คนขับรถจึงหักพวงมาลัยหลบผู้หญิงคนนั้น ซึ่งตอนแรกเขาไม่เห็นว่ามีร้านค้าตั้งอยู่ข้างทาง แต่พอรถพุ่งลงข้างทาง กลับกลายเป็นว่ารถบรรทุกนั้นได้ชนเข้ากับร้านค้าเต็มๆ ทำให้เจ้าของร้านค้าเสียชีวิตในทันที และร้านค้าก็พังยับไร้ชิ้นดี ชาวบ้านพากันเชื่อว่า นั่นคือวิญญาณของหญิงสาวตายทั้งกลม ที่ตามมาจัดการกับทุกคน ที่ได้เกี่ยวข้องกับเงินในปากของเธอตอนที่ยังเป็นศพ โดยวันที่เกิดอุบัติเหตุรถชนร้านค้านั้น เป็นวันครบรอบหนึ่งปีพอดี ที่หญิงสาวตายทั้งกลมคนนั้นโดนรถชนเสียชีวิต ชาวบ้านจึงร่วมกันสร้างศาลเล็กๆ ตรงที่ร้านเหล้าเคยตั้งอยู่ พร้อมนำดอกไม้และธูปเทียนมาเซ่นไหว้ หวังว่าดวงวิญญาณของเธอจะสงบสุข แต่ทุกคนที่ขับรถผ่านแถวนั้น ยังคงได้ยินเสียงในยามวิกาล เป็นเสียงของผู้หญิงร้องไห้สะอื้นเบาๆ ที่ยังคงไม่จางหายไปจากหมู่บ้านแห่งนี้